สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเจนจะมารีวิวเปิดกุของสะสมของเจนนะคะ ในช่วงของมันต้องมี ของมันต้องมี ซึ่งวันนี้นะคะเจนก็จะมารีวิวพวงกุญแจเพชรวิบวับวิบวับจากบรรดาเหล่าตัวการ์ตูนญี่ปุ่นน่ารักน่ารักก่อนที่จะไปติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Janepitcha ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะต่อๆไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีเป็นแบบไหนบ้าง
พวงกุญแจเพชรวิบวับวิบวับคอลเลกชันแรกจะเป็นคอลเลกชันวินนี่เดอะพูชิ้นนี้นะคะจะเป็นพวงกุญแจหมีพูนั่งอยู่ในถังน้ำผึ้งแล้วก็จะมีตัวหนังสือนะคะ เขียนว่า Enjoy เป็นงานลิขสิทธิ์แท้จาก Disney ญี่ปุ่นนะคะ ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นหมีพูนั่งอยู่ในถังน้ำผึ้ง ตัวหนังสือจะเขียนว่า Sleep เป็นคอลเลกชัน Disney ญี่ปุ่นเช่นกันนะคะ คอลเลกชันนี้จะมีทั้งหมด 2 สี 2 แบบนี้เลย น่ารักมากเลยนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นน้องหมีพูอยู่ในชุดผึ้ง แก้มปัดเป็นสีชมพู มีรอยยิ้มนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันวินนี่เดอะพูนะคะ เป็นน้องหมีพูใน character ที่เขาใส่เสื้อสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นเสื้อสัญลักษณ์ของหมีพูเลย ตัวเพชรก็จะมีความเป็นสีทองเหลืองๆนะคะ แก้มปัดชมพูนะคะ น่ารักมาก ชิ้นนี้นะคะจะเป็นเจ้าทิกเกอร์นะคะ เป็นน้องเสือในเรื่องวินนี่เดอะพู ตัวนี้เขาก็จะทำออกมาเต็มตัวเลย ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนแบบฟองน้ำนุ่มๆนะคะ เป็นพวงกุญแจเพชรวิบวับวิบวับนะคะ ที่เราชอบสะสมนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ก็จะเป็นทิกเกอร์นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะตัวเล็กลงมานิดนึงนะคะ ทิกเกอร์เจนมีทั้งหมด 2 แบบนี้เลยหมีพูเจนก็จะมีเก็บสะสมไว้ทั้งหมดนี้เลยนะคะจะมาดูคอลเลกชันนะคะ
คอลเลกชัน ต่อไป
Toy Story ชิ้นนี้ก็จะเป็นนายอำเภอวูดดี้ใส่หมวกมาแบบเท่เลยนะคะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นโฟมสีดำนะคะ จะเป็นหน้าของเจ้านายอำเภอวูดดี้ ในคอลเลกชัน Toy Story นะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นพวงกุญแจเพชร บัซไลท์เยียร์ ตัวบัซไลท์เยียร์เขาก็จะมีมาแต่หน้าแบบนี้เลยนะคะ ทำออกมาแบบได้รายละเอียดสวยมากเลย บัซคู่กับวูดดี้นะคะ เพื่อนกันตลอดไป Story เจนก็มีเก็บสะสมไว้
Toy
2 แบบนะคะ ต่อไปเราจะมาดูคอลเลกชันนะคะมินเนี่ยน พวงกุญแจมินเนี่ยนที่เจนเก็บสะสมไว้ก็จะมีเป็นเจ้าคิงบ๊อบนะคะ ตัวนี้ เป็นราชาของเจ้ามินเนี่ยนเลย อันนี้ด้านหลังเขาก็จะเป็นโฟมสีเหลืองๆนะคะ เป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่นะคะ สีเหลืองๆ รายละเอียดของน้องคิงบ๊อบสวยมากนะคะ คือเขาจัดมาแบบเต็มชุดเลยนะคะ แบบนี้ คอลเลกชันมินเนี่ยนตัวนี้จะเป็นเจ้าน้องบ๊อบนะคะ มาในชุดเอี้ยม อันนี้เรามีซ้ำนะคะ 2 ชิ้นเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นมินเนี่ยนตาเดียว ตัวนี้นะคะกำลังยืนเท้าสะเอวอยู่นะคะ คอลเลกชันมินเนี่ยนอันนี้ก็จะเป็นเจ้ามินเนี่ยน อันนี้ปากคว่ำนะคะ ตาเดียวมินเนี่ยนเจนก็จะมีทั้งหมด
คอเดียว
5 ชิ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูคอลเลกชัน Disney นะคะ คอลเลกชัน Disney ตัวนี้จะเป็นเจ้าโดนัลด์ดักนะคะ เป็นพวงกุญแจเพชรวิบวับแบบนี้เลย อันนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะก็จะเป็นพวงกุญแจเพชรนะคะ
ชิ้นนะคะ
เป็นก้นมิกกี้เมาส์ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจเพชรนะคะ หัวเจ้ามิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวงกุญแจเพชรโอลาฟนะคะ ตัวนี้ โอลาฟก็มาในรูปแบบเพชรน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ด้านหลังเขาก็จะมีชื่อของเจ้าโอลาฟเขียนอยู่ด้วยนะคะ ว่าเป็นโอลาฟนะคะ โอลาฟเจนมี2แบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้านหลังจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ เขียนว่าโอลาฟเช่นกัน โอลาฟจะมีทั้งหมด2แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปมาดูคอลเลกชันเจ้าหมีลิลักคุมะนะคะ ตัวนี้จะเป็นลิลักคุมะนะคะ ถือหัวใจ ด้านหลังเขาก็จะเขียนว่า 2019 San X นะคะ เป็นลิขสิทธิ์แท้จาก San X เลย แล้วก็จะมีเป็นคอลเลกชันลิลัคคุมะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นโคลินะคะ ใส่ hood แมว อันนี้ก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของแซนเอ็กปี 2019 นะคะ จากญี่ปุ่น ต่อไปก็จะเป็นพวงกุญแจหัวน้องหมีลิลัคคุมะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลิขสิทธิ์แท้จากแซนเอ็กปี 2019 นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูพวงกุญแจที่เป็นในเซตมาเวลนะคะ มาเวลเจนได้มานะคะ ชิ้นนี้เลยนะคะ เป็นทำมาในแบบเป็นรูปเสื้อ แล้วก็มีตัวหนังสือเขียนว่ามาเวล ด้านหลังก็จะเป็นลิขสิทธิ์แท้จากมาเวลนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าน้องเคอร์บี้นะคะพวงกุญแจเพชรน้องเคอร์บี้ อันนี้ข้างหลังก็จะมีชื่อเขียนว่าเคอร์บี้นะคะ เป็นเจ้าน้องเคอร์บี้แบบนี้เลย ชิ้นสุดท้ายที่เราเก็บสะสมไว้นะคะพวงกุญแจเพชรก็จะเป็นเจ้าน้องดอกไม้หรือดอกทานตะวันแบบนี้นะคะ เป็นลิขสิทธิ์แท้จากนากาโน่นะคะ ลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นเลย GSI แบบนี้เลยนะคะพวงกุญแจเพชรที่เจนเก็บสะสมไว้ทั้งหมดก็มีแบบนี้เลยนะคะ น่ารักไหมคะทุกคน